สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ สิบ นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณนะคะ ที่ออกอากาศผ่านทาง YouTube ในช่องของ RMUTP Live วันนี้เรากลับมาพบเจอกันในวันศุกร์เช่นเคยนะคะ แล้วก็ยังคงมีอีกหนึ่ง episode มาให้คุณติดตามรับฟังกัน ซึ่งวันนี้เสียงอาจจะแหบสักนิดนึงค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยสบายอย่างไรก็ขออภัยคุณผู้ฟังทุกท่านไว้ด้วยนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วย สำหรับวันนี้นะคะ ฝนนำเรื่องราวอีกหนึ่งตำนานเสือร้ายมาฝากกันค่ะ เป็นโจรที่เรียกได้ว่ามีชื่อเสียงว่าเป็นคนที่หนังเหนียวคนหนึ่ง ซึ่งคนนี้ก็คือเสือบัวหนังเหนียวนั่นเอง เสือบัวหรือตาบัวที่ชาวบ้านเรียกกันนะคะ บางก็เชื่อว่าเขานั้นคือคนผาแดง บางก็เชื่อว่าเขานั้นอยู่แถวหุบเขาเสมานะคะ ชื่อเสียงเรียงนามนี้นะคะ เรียกได้ว่าดังกระฉ่อนไปไกลเลยค่ะ ที่แน่ๆนะคะ เสือบัวหรือตาบัวเนี่ย แกเป็นโจรที่ค่อนข้างแปลกค่ะ นั่นก็คือโดยบรรดาโจรทั่วๆไปเวลาออกปล้นเนี่ย ก็จะออกเป็นก๊กเป็นเหล่าหลายๆคน แต่ไม่ใช่กับเสือบัวค่ะ เพราะว่าเขานั้นชอบออกปล้นคนเดียว ไม่เคยไปเป็นหมู่ ไม่เคยมีพวกนะคะ ไม่ว่าจะไปปล้นที่ไหนก็ตาม จะปล้นมากหรือปล้นน้อย จะปล้นกลางวันหรือปล้นกลางคืน แกก็ไม่เคยหวั่นเกรงใครเลยค่ะ แกปล้นตลอดเวลาไม่เลือกเวลาไม่เลือกสถานการณ์ เรียกได้ว่าแกสะดวกเมื่อไหร่ แกก็ปล้นเมื่อนั้น ใครจะซุ่มยิง ใครจะซุ่มแทง แกเฉยๆค่ะ ไม่สนใจใครทั้งนั้นเลย ถ้าหากแกอยากได้ควายไปฆ่ากินสักตัว แกก็จะเดินเข้าไปในคอก แล้วก็จูงควายออกมาอย่างหน้าตาเฉย เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ผู้คนส่วนมากเห็นแล้วนะคะ ไม่มีใครกล้าต่อกรกับแกสักเท่าไหร่ค่ะ อำนาจแกมากเหลือคณา มีเพียงแค่เห็นรอยเท้า ผู้คนเห็นแค่รอยเท้าแกก็ขวัญหนีดีฟอร์หมดแล้วค่ะ ชาวบ้านเขตอำเภอด่านขุนทดนะคะ รวมไปถึงอำเภอสีคิ้ว อำเภอชัยบาดาล อำเภอปากช่อง อำเภอมวกเหล็ก เรียกได้ว่าแถบนั้นๆรู้จักชื่อเสียงเรียงนามแกดีค่ะ โดยเฉพาะชาวบ้านแถบเขาผาแดง ป่างโก บ้านฉาง เขาน้อย ต่างรู้จักชื่อเสียงเรียงนามของแกเป็นอย่างดี เรียกได้ว่าเห็นแค่ด้านหลังก็นึกถึงด้านหน้าออกแล้วล่ะค่ะ เสือบัวนะคะจะใช้เวลา ในแถบที่พักอาศัยนะนะคะในการหลบซ่อนตัวเชื่อกันว่าแกหลบซ่อนตัวอยู่เขาเสมานั่นเอง อยู่บ้านหลังเดียวโดดๆเลยนะคะแต่ก็มีคนบอกว่าแกนั้นอาศัยอยู่กับลูกกับเมียแกด้วยแต่อย่างที่บอกค่ะว่ารังนอนจริงๆของเสือบัวนั้นก็ไม่มีใครรับรู้บางก็ลือกันไปว่าแกอาจจะเป็นคนสุรินทร์หรือบางก็ลือไปกันว่าแกเป็นคนเขมรแต่เรียกได้ว่าสิ่งหนึ่งที่แน่ชัดถ้าใครได้ยินชื่อว่าเสือบัวมาแล้วนะคะต่างไม่มีใครกล้าเอะอะหรือขัดขืนค่ะผู้คนนะคะพอได้ยินเสียงเสือบัวมาแล้วต่างเงียบกริบนะคะเหมือนถูกมนต์ขลังและมันก็แปลกอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ว่าแกจะปล้นจี้ลักขโมยใครต่อใครนะคะแกไม่ได้มีอาวุธประจำกายค่ะอาวุธเดียวที่แกมีก็อาจจะเป็นมีดสั้นๆนะคะแต่ว่ากันว่าแกนั้นใช้อาวุธข้างกายไม่ว่าจะเป็นไม้ใช้ทุบหัวหรือบ้างก็กดคอจมน้ำหากมีเชือกแกก็ใช้เชือกรัดคอนะคะบางครั้งก็ไม่เอาอาวุธไปเลยแต่เอาอาวุธเจ้าของทรัพย์สินนั่นแหละค่ะฆ่าเจ้าของทรัพย์สินซะเอง เสือบัวนะคะถือได้ว่า เป็นคนที่ ฆ่าแล้วก็ตั้งปณิธานกับตัวเองไว้ว่าตัวแกนั้นเนี่ยจะฆ่าเฉพาะคนที่ขัดขืนหรือต่อสู้เท่านั้นถ้ายินยอมเสียโดยดีนะคะว่ากันว่าเสือบัวนั้นก็จะไม่ทำอะไรค่ะแถมแกนั้นก็จะไม่จับใครไปเป็นตัวประกันแกมาลักมาขโมยบางครั้งขโมยวัวใครไปแล้วแกก็ปาดเอาเชือกขโมย วัวควายจูงออกไปดื้อๆหรือบางครั้งก็ขี่หลังวัวควายเหล่านั้นออกไปเฉยๆนะคะ มีเรื่องน่าแปลกอยู่อย่างหนึ่งก็คือทำไมคอกวัวคอกควายบ้านใครก็ตามนะคะที่ทำคอกอย่างแน่นหนาเวลากลางคืนเรียกได้ว่าใส่กุญแจอย่างดีป้องกันการลักขโมยพอตื่นเช้าขึ้นปรากฏว่าประตูถูกเปิดออกเสียเฉยๆค่ะโดยที่เจ้าของบ้านไม่รู้ตัวและไม่ได้ยินเสียงเปิดประตูหรือแบบพยายามงัดแงะแต่อย่างใดเลยซึ่งนั่นเองก็คือผลงานของเสือบัวโดยไม่ต้องสงสัยที่ทุกคนเชื่อเช่นนั้นก็เพราะว่าแกมีคาถาสะเดาะกุญแจนั่นเองค่ะ บางครั้งนะคะออกปล้นเงินปล้นทองเนี่ยแกบอกกับเจ้าของทรัพย์ไปเอาของออกมาแล้วตัวแกจะนั่งดื่มน้ำรออย่างเดียวและก็จะรออย่างใจเย็นทั้งนี้นะคะเป็นเพราะความกลัวในกิตติศัพท์อันร้ายกาจของเสือบัวนั่นเองค่ะเสือบัวสั่งอะไรอยากได้อะไรเจ้าของทรัพย์สินนะคะก็เอาออกมาให้จนหมดพอได้แล้วนะคะก็ใช้ผ้าขาวม้าห่อไป แล้วก็ไปเอาวัวเอาควายติดไม้ติดมือไปทุกครั้งค่ะ เสือบัวทำการปล้นอยู่อย่างนั้นหลายปี ไม่มีใครฆ่าแกได้ และก็ไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จะเข้าถึง เพราะสมัยนั้นนะคะ มันยังมีป่ารกทึบอยู่มากค่ะ ยากที่จะติดตามตัวเจอ จึงไม่มีใครจับเสือบัวได้สักคน ทั้งที่แกถูกยิง ถูกฟันจนไม่มีเสื้อผ้าใส่แล้วนะคะ แต่ว่าเชื่อไหมคะว่าเสื้อผ้าแกขาดหลุดลุ่ยหมดค่ะ แต่ว่าว่ากันว่าเนื้อหนังมังสาของแกนั้นไม่เป็นอะไรเลย แต่ในที่สุดนะคะ สัญลักษณ์ประจำตัวเสือบัว ไม่ว่าจะไปปล้นที่ไหน ถ้าใครที่ปล้น ไม่ใส่เสื้อผ้าแล้ว ไม่มีใครหรอกนอกจากเสือบัวเท่านั้นค่ะ แล้วก็ได้รับการขนานนามอีกอย่างหนึ่งว่าเสือบัวเทวดา เพราะไม่มีใครกล้าหรือจับแกได้นั่นเอง เสือบัวนะคะได้ทำอาชีพการปล้น แล้วก็เลี้ยงดูลูกเมียไปประมาณสัก สิบสามถึงสิบห้า ปีค่ะ แกก็ถึงคราวอวสานของชีวิต นั่นก็คือถึงเวลาวาระที่ต้องชดใช้กรรมที่ก่อเอาไว้ ด้วยที่ตัวแกเองประพฤติชั่วเสียจนไม่มีความดีอยู่เลยนะคะ ทำบาปเสียจนไม่รู้ว่าบุญเป็นอย่างไร ทำนองที่ว่า เอ่อสัตว์โลกนะคะ ย่อมเป็นไปตามกรรม ไม่มีใครอยู่เหนือกฎข้อนี้ได้ เมื่อมีคนเก่งก็ต้องมีคนมาปราบจนได้ค่ะ เรียกว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้านะคะ เสือบัวนะคะ แกเข้าตำรานี้พอดีเลยค่ะ แกเก่งอยู่คนเดียวไม่ได้ นี่เป็นหลักสัจธรรมที่ยืนยันได้ จึงได้เกิดอัศวินสองพี่น้องขี่ม้าขาวมาปราบแกจนได้ค่ะ วันนั้นจำได้ว่าน่าจะเป็นเดือนหกข้างขึ้นนะคะ ตามตำราที่เขียนไว้ เพราะว่าพระจันทร์ขึ้นอยู่ครึ่งซีกนะคะ กลางคืนมองเห็นเป็นป่าไม้ภูเขาขวางตะงานอยู่รอบค่ะ คืนนั้นลมก็เงียบเหงานะคะ จากเดิมที่เหมือนจะดูเงียบสงบแต่ทันใดนั้นก็มีลมพัดกระหน่ำอย่างรุนแรง คล้ายกับจะมีอาเพศอะไรเกิดขึ้นค่ะ ท้องฟ้ามืดมนนะคะ เห็นหมู่เมฆลอยปกคลุมอยู่เหนือยอดเขา คล้ายกับจะมีฝนตกลงมา เพื่อชำระสิ่งที่ไม่ดีให้หนีออกไปนะคะ ตอนเช้านะคะ เสือบัวออกมาตระเวนปล้นแล้วก็ทำกิจวัตรของตัวเองเช่นเคยค่ะ ขณะที่กำลังจะเดิน กำลังเดินครุ่นคิดอยู่นะคะ จะไปลักวัวลักควายที่ไหนดี เหมือนกำบันดาลเลยค่ะ เพราะเสือบัวไปเจอกับอัศวินสองพี่น้อง นั่นก็คือทิดหนองกับทิดเนียมนะคะ ซึ่งเป็นชาวบ้านปรางหูเสือ ได้นำเอาควายออกมาเลี้ยงที่ไร่ของตนตามปกติ หลังจากเอาควายไปล่ามกินหญ้าอยู่ริมคลองลำพญากลางแล้วนะคะ ทั้งสองพี่น้องก็ช่วยกันถากถาง ป่านะคะให้ราบเตียนแล้วก็คุยกันตามภาษาพี่น้องที่รักใคร่กันในสายเลือดนะคะหาได้คิดอะไรเกินไปกว่านั้นไม่นะคะขณะที่คุยกันอยู่เพลินๆนั้นนะคะก็มีอีกาตัวหนึ่งบินไปจับที่ต้นไม้ซึ่งไม่ห่างจากที่สองพี่น้องคนนี้ล่ามควายเอาไว้รวมไปถึงที่ต้นไม้ต้นนั้นก็เป็นที่ที่เก็บห่อข้าวเอาไว้ด้วยทิดหนองนะคะก็บอกน้องชายให้ไปดูห่อข้าวว่าเฮ้ยไอเนียมลองไปดูห่อข้าวซิเองเอาไว้ที่ไหนไม่ใช่อีกาจะฆ่าไปแล้วหรอ ทิดเนียมนะคะก็ชี้ไปที่ ต้นตะเคราะห์นะคะที่อีกาจับอยู่พร้อมกับพูดว่าก็ที่ต้นตะเคราะห์นั่นไงเล่าหรืออีกาจะเอาไปกินแล้วมั้งเดี๋ยวจะไปดูสักประเดี๋ยวนะคะพอพูดจบก็เดินออกไปดูนะคะก็เห็นห่อข้าวยังอยู่ปกติปกติดีค่ะ จึงได้เดินออกไปดูควายเพื่อจะย้ายไปเข้าร่มเพราะจวนจะเที่ยงแล้วนะคะ แล้วก็ช่างบังเอิญเหลือเกินค่ะพอทิดเนียมนะคะเดินไปหน่อยเดียวเท่านั้นก็เห็นชายคนหนึ่งไม่ใส่เสื้อนะคะกำลังขี่ควายของตนออกไปหน้าตาเฉยทิดเนียมแกเห็นแวบเดียวก็จำได้แม่นเลยว่าชายคนนี้นะคะนั่นก็คือเสือบัวนั่นเองพอเห็นเช่นนั้นทิดเนียมแกก็วิ่งหน้าตาตื่นไปบอกพี่ชายว่าพี่ทิดพี่ทิดเร็วเร็วไอเสือบัวมันขี่ควายของเราไปแล้วพูดจบนะคะแกก็วิ่งรีบไปเอาปืนแก๊ปอาวุธคู่มือนะคะส่วนพี่ชายก็คว้ามีดที่เอ่ออยู่ใกล้ๆนะคะติดมือไปด้วยชวนกันวิ่งออกไปพอตามไปทันนะคะสองพี่น้องไม่จู่โจมโดยทันทีค่ะพี่ชายบอกว่าให้ตามไปเรื่อยๆก่อนแล้วก็ค่อยๆใจเย็นๆอย่าวู่วามเพราะเราต้องพึ่งตัวเองแล้วจะไปขอความช่วยเหลือจากใครก็ไม่ได้ควายเราเหลือเพียงตัวเดียวเท่านั้นถ้าหมดตัวนี้ก็หมดกันเท่านั้นละเว้ย ทั้งคู่นะคะสองพี่น้องก็ตามไปพักใหญ่เลยค่ะพอไปถึงทางขึ้นเขานะคะซึ่งเป็นทางยุทธศาสตร์ของทหาร ใช้กันเลยนะคะเส้นทางลาดชันแล้วก็มีหินสลับซับซ้อนเรียกได้ว่าเป็นทางขรุขระนั่นเองนะคะกีดขวางอยู่ กว่าจะขึ้นไปได้ก็เรียกได้ว่าใช้เวลาเป็นชั่วโมงแต่ทางเส้นนี้นะคะเกวียนพอจะขึ้นได้เพราะชาวบ้านเขาใช้เส้นทางนี้เดินทางกันอยู่เป็นประจำพอไปถึงทางขึ้นเขาค่ะเสือบัวก็ลงจากหลังควายแล้วก็เดินจูงควายไปตามเส้นทางจูงไปเรื่อยๆนะคะด้านสองพี่น้องนั่นก็คือทิดหนองกับทิดเนียมก็แอบตามอยู่ห่างๆเพียงรอจังหวะโอกาสเหมาะๆแล้วก็ตามไปจนถึงยอดเขาซึ่งถึงตรงนั้นนะคะก็เป็นลานหินบริเวณกว้างแล้วก็มีหญ้าขึ้นเป็นหย่อมๆนะคะอีกด้านหนึ่งก็เป็นหน้าผาเหวลึกเลยค่ะเสือบัวแกก็หยุดเอาควายผูกกินหญ้านะคะแล้วตัวแกก็นั่งพักใต้ร่มไม้พอดีสองพี่น้องตามมาทันเห็นแล้วนะคะไม่ฟังเสียง ด้วยความโมโหค่ะ จึงส่องไกปืนแก๊ปที่ติดตัวมายิงใส่ทันที ควายตื่นนะคะ เชือกขาดวิ่งลงเขาไป ส่วนเสือบัวไม่เป็นไรนะคะ กระโดดเข้าใส่สองพี่น้องทันที สองพี่น้องนะคะ ใช้มีทั้งปืนแล้วก็มีดนะคะ เสือบัวมีแต่ไม้แต่ทั้งยิงทั้งแทงนะคะ ก็หาระคายผิวเสือบัวไม่ ขณะเดียวกันค่ะ เสือบัวก็ทำอะไรสองพี่น้องไม่ได้เช่นกัน ต่างคนต่างกอดปั้มกันไปมา ตอนหลังไม่ได้อาวุธแล้วค่ะ ต่างคนต่างใช้มือเปล่าเข้าใส่กันกอดปั้นรับฟักเหวี่ยงกันอยู่นานค่ะ โดยเฉพาะ ทิดหนองกับทิดเนียมสองพี่น้องนะคะ ทำอย่างไรก็สู้เสือบัวไม่ได้สักที สองพี่น้องก็เหนื่อยถึงขนาดผลักกันเข้าออกนะคะ จนเสือบัวหมดแรง สองพี่น้องช่วยกันจับมือ เอาเชือกควายที่ติดอยู่กับต้นไม้มาผูกมือของเสือบัวเอาไว้ แล้วน้องชายนะคะ ก็เอามีดไปตัดไม้นะคะ มาเหลาให้แหลม จากนั้นก็ตอกเข้าที่ทวารของเสือบัว จนรากไม้ นั้นมิดเข้าไปประมาณศอกหนึ่งค่ะ ทำเอาเสือบัวถึงกับร้องโหยหวนอย่างเจ็บปวด ฟังดูเหมือนเสียงควายถูกตีหัวอย่างนั้นเลยค่ะ แล้วสองพี่น้องจึงช่วยกันจับเสือบัวทิ้งลงเหวลึกตายอย่างน่าอนาถ พอเสือบัวตายแล้วนะคะ ชาวบ้านต่างอนุโมทนา เพราะไม่ว่า ต่างคนพอรับรู้แล้วก็ไม่ต้องคอยหวาดระแวงว่าวันไหนจะโดนเสือบัวมาปล้นบ้านนั่นเอง เรียกได้ว่าปิดตำนานเสือบัวไปค่ะ สำหรับ รายการ สิบ นาทีคดีดัง เดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันใหม่นะคะ ในสัปดาห์หน้า วันนี้เลยเวลาของ สิบ นาทีคดีดังมาแล้วนะคะ ก็ต้องสวัสดีแล้วก็ลาคุณผู้ฟังไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ